สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel PEEPO Plus สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับคอนเทนต์หนังๆเช่นเคยนะคะ และหนังที่เรายัง move on ไม่ได้เนี่ย ก็คงจะเป็น แอเรียลที่แท้จริงหรือ The Little Mermaid นั่นเองนะคะอ่าก็สำหรับในวันนี้นะคะ Peepo ก็นำข่าวสารต่างๆ ค่ะ ที่ทาง Official เนี่ยได้ปล่อยมานะคะสำหรับ The Little Mermaid นะคะ มาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ฟังกันค่ะว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่ารอบเนี้ยหลุดเยอะมาก หลุดชนิดที่แบบว่าอีกนิดเดียวคือเราคงจะไม่ต้องไปดูหนังกันแล้ว เพราะว่าแบบแทบทั้งเรื่องแล้วอะค่ะ ทั้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใจความสำคัญอะไรต่างๆนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นก็คือหลุดมาเยอะมากหยุดหลุดจนงง แน่นอนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมีเนื้อหาสปอย สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่อยากทราบรายละเอียดยังคงอยากไปตื่นเต้นกับภาพยนตร์โดยไม่ต้องทราบอะไรเลยนะคะ ก็ปิดคลิปไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอมาดูรีวิวอีกทีเลยก็ได้ค่ะ ไปรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่า สำหรับ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย หรือที่เราเรียกกันว่า แอเรียลที่แท้จริงนะคะกำลังจะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้แล้ว และทางดิสนีย์นะคะก็ทำการปล่อย footage นั่นนี่นู่นออกมาเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสปอตทีวีตัวใหม่ ข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาในภาพยนตร์ของ Official ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิทานนิยายของเล่นต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยต่างเผยให้เห็นรายละเอียดต่างๆ ของภาพยนตร์มากขึ้น เรียกได้ว่ามากจนเราแทบจะเห็นทั้งเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ มาฟังสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากภาพยนตร์แอเรียลที่แท้จริงกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าภาพยนตร์แอเรียลที่แท้จริงนะคะ จะมีความยาวร่วมกันถึง สอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ดูกันจุกๆไปเลยนะคะ มีการเผยรูปธิดาของราชาไทรทันทั้ง เจ็ด นะคะ ออกมาแบบชัดๆ เต็มๆแล้วอ่าซึ่งจริงๆ เนี่ยมันก็เคยมีรูปหลุดออกมามากมายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปของอาตุ๊กตา หรือว่า fan art ต่างๆนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการออกแบบเนาะแต่สำหรับรูปที่ปล่อยออกมาล่าสุดเนี่ยยังไม่ใช่รูป Official ที่เป็นรูปโปสเตอร์หรืออะไรทำนองนี้หรอกค่ะ แต่ก็เป็นรูปคอนเซปต์จริงๆ เลยนะคะ ที่เราจะได้พบกันในภาพยนตร์ The Little Mermaid ค่ะสำหรับธิดาของราชาไทรทันทั้ง เจ็ด นะคะ ก็มีข้อมูลออกมาให้เราได้ทราบกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ ถึงขั้นว่าไม่สามารถที่จะเล่าในคลิปนี้ได้ งั้นเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ทุกๆคนได้ไปรู้จักกับบรรดาธิดาของราชาไทรทันทั้ง เจ็ด และการปกครอง เจ็ด คาบสมุทรนะคะ ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะว่าบรรดาทั้ง เจ็ด คนเนี่ยใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะคะ ก็เรารู้กันเพียงแค่แอเรียลนะคะเป็นน้องเล็กสุดตามต้นฉบับเลย คนแรกนะคะเจ้าหญิงคารีนาผู้ปกครองแห่งทะเลไซเท เจ้าหญิงทามิกาผู้ปกครองแห่งทะเลฟราคัส เจ้าหญิงมาลาผู้ปกครองแห่งทะเลเชน เจ้าหญิงเพอราผู้ปกครองแห่งทะเลไพตอน เจ้าหญิงอินดิราผู้ปกครองแห่งทะเลไบรนไดฟ เจ้าหญิงแคสเปียผู้ปกครองแห่งทะเลอัฟเนก และน้องเล็กสุดของเรานะคะ เจ้าหญิงแอเรียลผู้ปกครองแห่งทะเลคาริเน่ซึ่งจะเป็น location หลักนะคะ ที่ภาพยนตร์จะโฟกัสไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าแอเรียลเนี่ยเป็นตัวหลัก และถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบหลาย ๆ อย่างนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ปล่อย footage ออกมาให้เราได้เห็น แต่เราก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว้าวไปกับมันได้เช่นกัน เช่นเดียวกับบรรดาพี่สาวของแอเรียลนะคะ ที่เราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากด้วยความที่แบบมีการสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาเลยทดแทนตัวละครเดิมนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆต่าง ๆ ให้กับตัวละครต่างๆ ซึ่งในบรรดาพี่สาวของแอเรียลเนี่ยไม่ได้มีแค่การปกครองเมืองอย่างเดียวนะคะ แต่เหล่าพี่สาวของแอเรียลเนี่ยยังมีพลังแล้วก็ความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ อีกด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักกับธิดาทั้ง เจ็ด ของราชาไทรตันแบบจัดเต็มก่อนไปชมภาพยนตร์กันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงเนื้อหาใหม่ๆ ที่หลุดออกมาให้เราได้ทราบกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเนื้อหาพวกนี้นะคะ หลุดออกมาจากหนังสือนิยายนะคะ The Little Mermaid นะคะ เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เริ่มจากเจ้าชายอีริกเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงที่ราชินีเก็บมาเลี้ยงจากเหตุการณ์เรือล่มนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พอจะเดาได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแม่กับลูกเนี่ยคือผิวคนละสีเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นการถูกเก็บมาเลี้ยงอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นสิ่งที่เดาไม่ผิดด้วย ต่อมานะคะ พี่สาวของแอเรียลทั้ง หก คนเนี่ยจะมีบทบาทขึ้นมานิดหน่อยนะคะ มีฉากพูดคุยกันบ้างอะถึงแม้ว่าจะบอกว่านิดหน่อยหรือเพิ่มขึ้นมาบ้างเนี่ยก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วกัน เพราะว่าในเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยพี่สาวของแอเรียลไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะคะ นอกจากร้องเพลงตอนเปิดเรื่อง แล้วก็มาตอนจบเรื่องนะคะ ที่มายินดีกับแอเรียลที่แต่งงานนะคะ มีแค่นั้นเลยจริงๆ ต่อมาค่ะแอเรียลเป็นคนที่ช่วยทุกคนบนเรือนะคะ ให้รอดปลอดภัยทั้งหมดค่ะเอออันนี้คือถ้าเป็นในเวอร์ชันการ์ตูนนะคะแอเรียลก็คือจะพุ่งเป้าไปที่อีริกเลย จะช่วยแค่อีริกเท่านั้นนะคะ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยช่วยทุกคนให้รอดปลอดภัยอืมรับบทนางเอก รับบทนางช่วยเหลือหนึ่งต่อมานะคะอีริกเนี่ยเป็นคนชอบสะสมของเหมือนที่แอเรียลเป็นคนชอบสะสมของเลยแอเรียลนะคะจะสะสมของบนโลกมนุษย์นะคะ จากเรือที่อับปางลงไปนะคะ อย่างที่เราเห็นกัน ส่วนอีริกเนี่ยคงจะชอบสะสมอะไรที่เกี่ยวกับตำนานนางเงือก หรือเรื่องเล่าใต้ท้องทะเลแน่นอนเลยค่ะ มันจะมีฉากนะคะที่แอเรียลกับอีริกพูดคุยกันในห้องสะสมของนะคะ แล้วอีริกเนี่ยมีรูปปั้นอันหนึ่งที่ตั้งอยู่ แอเรียลเนี่ยได้ทำการทุบรูปปั้นนั้นนะคะ แล้วภายในรูปปั้นนั้นเนี่ยมีอัญมณีสวยงามอยู่ข้างในค่ะ เดาว่าคงจะเป็นของทะเลที่แอเรียลเนี่ยคุ้นชินเป็นอย่างดีนะคะ นางก็เลยมั่นใจมั่นหน้าที่จะกล้าทุบสิ่งสิ่งนั้นนะคะอีริกก็คงจะแบบตกใจอึ้งแหละว่าแบบเฮ้ยทำอะไร แต่พอเห็นสิ่งนี้แล้วเขาก็คงจะแบบประทับใจในตัวแอเรียล คงจะมองว่าแอเรียลก็คงจะเป็นนักสะสมเช่นกัน ด้วยปฏิกิริยาอะไรต่างๆเนาะ เพราะว่าแอเรียลนางพูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เอ่อ การกระทำอะไรต่างๆ ก็คงจะสื่อความหมายได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ฉากปรุงยาที่เออร์ซูล่าเปลี่ยนหางเป็นขาให้แอเรียลนะคะ ในฉากนี้เนี่ยจะมีการดึงเกล็ดของแอเรียลลงไปเป็นส่วนผสมของยาด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามีการเลือดตกยางออกเลยทีเดียว โอ้โห dark มากนะคะ ก็คือปรับความ dark สุดอะไรสุดนะคะ แล้วยายเออร์ซูล่าเนี่ยยังทวีคูณความร้ายอีกนะในเรื่องนี้ คือในเวอร์ชันการ์ตูนใช่ปะนางจะสั่งให้บูบี้ลูกสมุนของนางเนี่ยไปทำลายการจูบของแอเรียลกับอีริกเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยเออร์ซูล่าเนี่ยมีการใช้มนต์ร่ายให้แอเรียลนะคะ ลืมเงื่อนไขที่จะทำให้เขาเป็นมนุษย์ได้ตลอดไปนะคะ ก็คือการจูบนั่นเอง เหมือนเออร์ซูล่าเนี่ยเสกให้นางลืมว่านางจะต้องจูบนะคะ เพื่อต่ออายุของขาให้คงถาวรเออแล้วคนที่จำกฎนี้ได้เนี่ยก็เป็นเซบาสเตียนนะคะ ที่จำได้แล้วก็พยายามที่จะเตือนแอเรียลว่าต้องทำให้เจ้าชายจูบเธอให้ได้นะเออในเรื่องเนี่ยเดาออกเลยนะคะว่านางแอเรียลเนี่ยก็คงจะแบบหลงละเลงกับโลกมนุษย์มากอะ่ะก็คืออย่างที่ดิสนีย์แล้วก็แหล่งข่าวได้ประกาศออกมานะคะว่าจุดประสงค์ของการขึ้นบกของนางเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะเจ้าชายอีลิกแต่เป็นเพราะว่านางหลงไหลบนโลกมนุษย์นะคะก็คงจะมีสิ่งล่อใจนางมากมายนะคะคงจะทำให้นางมองข้ามประเด็นนี้ไปแล้วก็ยังโดนมนอีกเอออันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนที่สมเหตุสมผลเหมือนกัน เชฟหลุยจะโดนตัดออกจากภาพยนตร์นะคะ ถ้านึกไม่ออกว่าเชฟหลุยคือใครเนี่ยก็คือพ่อครัวคนนี้นั่นเองที่เป็นคู่ปรับกับเซบาสเตียนนะคะอ่าก็คือไล่ฟันกันจนยับทั้งเรื่องเลยไม่ว่าจะภาคไหนก็ช่างนะคะ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่มาแทนที่นะคะ ก็คือสองตัวละครที่มาช่วยเหลือแอเรียลค่ะพาแอเรียลเข้าวังนะคะ คงจะเป็นสองคนนี้อย่างแน่นอนเลยจากภาพที่หลุดออกมา มีฉากแอเรียลกินสบู่ด้วยนะคะ กัดสบู่ในฉากที่ถูกจับไปอาบน้ำอะไรทำนองนั้นค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนเนี่ยไม่ชอบวาเนสซ่าค่ะ อ่ามันจะมีฉากหนึ่งนะคะที่ก่อนพิธีวิวาห์เนี่ยเหมือนเหมือนคุยกันเรื่องพิธีหมั้นอะไรอย่างเงี้ยวาเนสซ่าคงไปพูดอะไรที่ไม่รื่นหูนะคะเลยทำให้ทุกคนในวังเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยชอบนางขึ้นมาแต่อีริกก็ยังจะชอบนางอย่างหัวปักหัวปั๊มนะคะไม่รู้ว่าอีริกในเวอร์ชันนี้เนี่ยโดนมนต์สะกดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยเสียงที่อยู่บนคอของวาเนสซ่านะคะที่เป็นเสียงของแอเรียลที่อยู่ในหอยเนี่ยสะกดเจ้าชายได้อย่างแน่นอนค่ะในเวอร์ชันนี้นะคะแอเรียลเนี่ยจะเป็นคนกระชากสร้อยเปลือกหอยที่อยู่กับคอวาเนสซ่าให้แตกด้วยตัวเองนะคะจากเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยคนที่ทำจะเป็นสแกเตอร์นะคะแต่ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะคะว่าแบบใดที่จะปรากฏในภาพยนตร์นะคะเพราะว่าในหนังสือเวอร์ชันนิยายเนี่ยบอกว่าแอเรียลเป็นคนกระชากสร้อยเองแต่ว่าในนิทานนั้นยังมีรูปที่สแกเตอร์นะคะดึงสร้อยเปลือกหอยของวาเนสซ่าออกอยู่นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าภาพยนตร์จะใช้ฉบับไหนกันแน่นะคะ ราชินีแม่เลี้ยงของอีริกนะคะตกใจอย่างมากเลยค่ะตอนเห็นแอเรียลกลายร่างสภาพกลับเป็นนางเงือกเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังมีการพูดอีกด้วยว่าแอเรียลเนี่ยเป็นสัตว์ทะเลอะไรทำนองนั้นนะคะ เหมือนพูดแบบด้วยความตกใจหรืออะไรทำนองนั้นทำให้แอเรียลเนี่ยเสียใจมากๆเลยค่ะ ในบทความบรรยายของนิยายนะคะ บรรยายประมาณว่าอีริกเนี่ยเป็นผู้ที่หลงรักแอเรียลซะมากกว่านะคะสังเกตได้จากการที่อีริกเนี่ยลุ่มหลงผู้หญิงที่ช่วยชีวิตเขาซ่อนใส่หาพร่ำพรรณนาถึงเธอคนนั้นถึงขั้นมีเพลงเป็นของตัวเองเลยทีเดียวนะคะ ก็คิดเอาแล้วกันว่ารักขนาดไหนอะ แอเรียลเป็นคนฆ่าเออร์ซูล่าเอง ก็อย่างที่เห็นกันในคลิปที่แล้วที่พี่โป้ทำไปนะคะ ที่มีภาพหลุดออกมาว่าแอเรียลเนี่ยขับเรือชนเออร์ซูล่าตายเองเลยนะคะ เพราะว่าแอเรียลเนี่ยค่อนข้างแค้นนะคะ ที่เออร์ซูล่าเนี่ยมีส่วนทำให้แม่ของนางเสียชีวิตค่ะ แถมยังหลอกใช้ตัวเองแล้วก็ทำลายพ่อของนางด้วยนะคะ นางก็คงแบบแรงแค้นเนาะเหมือนที่บอกว่าพลังหญิงอะค่ะ เออในเวอร์ชันนี้ก็คือจัดการเองเลย แต่ว่าตรงเนี้ยไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ make sense เลย เพราะว่านางเงือกขับเรือคือคือมันไม่ได้อะจะบอกว่าไงดี คือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลหรือว่าเอาอะไรมาพูดและอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจดีว่ามันไม่ได้อะจนเรามาเจอคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขามาคอมเมนต์เราเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเอาคอมเมนต์มาแปะบนคลิปนะคะ นี่คงจะเป็นเหตุผลที่อยู่ในใจเราแต่เราไม่สามารถอธิบายได้นะคะว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าติดใจกับฉากที่แอเรียลขับเรือนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีภาพเพิ่มเติมสำหรับฉากที่หวีผมดีดามาให้ทุกๆคนได้เห็นกันด้วยค่ะ ข่าวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ก็มีการปล่อยโปสเตอร์ใหม่ๆของ The Little Mermaid ออกมามากมายเลยนะคะ แล้วแต่ละโปสเตอร์เนี่ยก็รู้สึกว่าสวยจึ้งจึ้งใจมากกว่าโปสเตอร์แรกๆที่ปล่อยออกมาอีก โดยเฉพาะโปสเตอร์ตัวละครเดี่ยวนะคะ ที่เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออ มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลย ไม่รู้ว่าเขาไปเปลี่ยน mood and tone หรืออะไรหรือเปล่า แต่มันก็ดูดีกว่าภาพแรกๆที่ปล่อยออกมาอยู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอเรียลเจ้าชายอีริก คิงไทรตันเออร์ซูล่าขอเบรกตรงเออร์ซูล่านิดนึง เห็นไหมภาพนี้มันจะทำให้ทุกๆคนเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเออร์ซูล่าเนี่ยมีบูบี้นะคะ ลูกสมุนที่เป็นปลาไหลยังอยู่เคียงข้างนางอยู่ จากข่าวตอนแรกที่บอกว่าบูบี้เนี่ยจะไม่มีบทในหนังนะคะอ่าก็สบายใจแล้วว่ามีบูบี้แน่นอนแล้วก็น่ากลัวด้วยนะคะ
ฉันโดนงูรัด
ฟาวเดอร์นะคะ ซึ่ง <laughs> น้องทำหน้าสิ้นหวังมากมาตลอด แล้วคือในโปสเตอร์นี้เนี่ยน้องยิ้มแล้วนะคะทุกคน น้องยิ้มแล้วดูสดใสมาก ยังไงก็ฝากวานทีมงานดิสนีย์นะคะ ไปทำให้น้องยิ้มเยอะๆในหลายๆฉากนะคะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยรู้สึกเหมือนปลาน้องน้ำแข็งมากเลยอะ <laughs> ช่วยปรับน้องให้น่ารักกว่านี้นิดนึงเนาะ ส่วนเซบาสเตียนเนี่ยก็คือ อ่าหลังจากที่แบบชอบว่านางเป็น lobster นะใช่ไหมเอาเลยค่ะ เปลี่ยนรูปลักษณ์รอบนี้ก็คือให้เห็นชัดๆเลยค่ะว่า ฉันเป็นปูจ้าเป็นปูนะจ๊ะและโปสเตอร์ character ตัวสุดท้ายนะคะ ที่พลาดไม่ได้กันเลยนั่นก็คือสแกตเตอร์นะคะ เจ้านกนางนวลของเรานั่นเองแต่ว่าเวอร์ชัน Live Action นะคะ มีการเปลี่ยนรายละเอียดตรงนี้เล็กน้อยนะคะ จากนกนางนวลให้กลายมาเป็นนกแกนเน็ตนะคะ แถมยังเปลี่ยนเพศนะคะ จากเพศผู้กลายมาเป็นเพศเมียอีกด้วย ซึ่งนกแกนเน็ตนะคะ เป็นนกทะเลชนิดหนึ่งที่มีความสามารถในการดำน้ำได้ สามารถบินแล้วก็พุ่งลงใต้น้ำด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมยังดำน้ำได้ลึกถึง สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมตรเลยทีเดียว โดยธรรมชาติของนกแกนเน็ตนะคะ จะสามารถบินขึ้นแล้วก็ดำลงน้ำได้แบบพลิ้วไหวค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะขึ้นมาจากผิวน้ำเมื่อไหร่นะคะ ก็แค่บินพุ่งขึ้นมาแล้วก็สยายปีกบินไปได้เลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเราก็เพิ่งรู้จักนกตัวนี้จากเรื่องนี้เลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าสมเหตุสมผลมากค่ะกับการที่เปลี่ยนจากนกนางนวลให้กลายเป็นนกแกนเน็ตนะคะ เพราะว่าการที่สัตว์ที่อยู่บนบกเนี่ยจะไปสนิทกับสัตว์ทะเลได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างทะแม่งทะแม่งเนาะถ้าจะให้สัตว์ทะเลโผล่ขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณนกอะนกมันก็จะกินปลาอยู่แล้วใช่ไหมเออถ้าปลาโผล่พ้นผืนน้ำขึ้นมาเนี่ยก็โดนกินสิคะ และถึงแม้ว่าการที่นกพุ่งไปใต้น้ำเนี่ยจุดประสงค์มันก็คือการจะไปกินปลานะคะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ โอกาสการรอดเนี่ยมันก็มีมากกว่าการที่ปลาจะโผล่พ้นผืนน้ำขึ้นไปเจอนกนะคะ เราก็ว่ามันสมเหตุสมผลดี สุดท้ายแล้วนะคะ แตกตื่นฮือฮากันทั้งไทม์ไลน์เลยค่ะ กับการปล่อยเพลงเวอร์ชั่นเต็มนะคะของ Part of Your World นะคะ เพลงธีมหลักของ The Little Mermaid นะคะ ที่เวอร์ชันนี้เนี่ยขับร้องโดย Halle Bailey นะคะ นักแสดงของเรานั่นเอง ขอบอกเลยนะคะว่าเสียงดีมากเลยค่ะ แต่จะไม่ขอออกความเห็นอะไรมากกว่านี้นะคะ เอาเป็นว่าทุกๆคนไปฟังเองเนาะสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันอยู่กึ่งๆกลางๆ ระหว่างจะชอบก็ไม่ใช่ จะไม่ชอบก็ไม่เชิงนะคะ เราฟังแล้วเราไม่ได้ feel แอเรียลเลยอะแต่เรากลับรู้สึกว่าเราฟังน้องฮัลลีร้องเพลงแทนที่จะเป็นแอเรียลร้องเพลงอะคือน้องฮัลลีไม่สามารถทำให้เราเชื่อได้ว่าน้องคือแอเรียลอืม
Wind it might turn. Wouldn't I love, love to explore that shore above?
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมของ แอเรียลที่แท้จริงนะคะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มีความคิดเห็นกับยังไงกับข่าวที่ปีโป้เพิ่งอัปเดตไปนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่เข้าไปดูคลิปเก่าๆของปีโป้นะคะ ที่อัปเดตเกี่ยวกับ แอเรียลที่แท้จริง จนคลิปเนี่ยยอดวิวทะลุ หนึ่งหมื่น แล้วทั้งสองคลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป reaction แล้วก็มาความเห็นที่พูดถึง แอเรียล แล้วก็คลิปอัปเดตคลิปแรกนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจกับคลิป แล้วก็แนวทางความคิดเห็นของปีโป้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลย ก็เราก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะว่าบอกแล้วนะคะว่าเราชอบมากเลยการมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนเนี่ย เรารู้สึกเหมือนแบบได้เห็นหลากหลายมุมมองของแต่ละคนที่มองมาถึงภาพยนตร์เรื่องนี้อ่า ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก Peepo Plus กันนะคะ ก็ Peepo Plus เนี่ยก็จะไม่ได้มีคลิปคอนเทนต์หนังอย่างเดียวเนาะอาจจะมีคอนเทนต์ที่แบบเป็นคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นมาเองบ้างประปราย เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าประปรายคือมันมันมันตัดต่อยาก <laughs> แค่นั้นเลยมันตัดต่อยาก แต่ว่าคอนเทนต์หนังเนี่ยคือแบบเหมือนเรามีอยู่ในหัวอยู่แล้วอะว่าแบบว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงไงภาพนั่นนี่นู่นมันเลยตัดต่อง่ายนิดนึง ก็ฝากติดตาม Peepo Plus ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปใหม่ค่ะ บอกเลยว่าคอนเทนต์ของ แอเรียลที่แท้จริงที่ Peepo จะทำเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะคะ ระหว่างทางก่อนจะถึงวันที่ภาพยนตร์ฉายเนี่ยจะมีมาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอัปเดตนั่นนี่นู่นนี่นั่น โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย